ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ วันนี้วันเช้าๆ นะคะ วันอังคารนะคะ พี่น้องขา พากันเฮ็ดหยังอยู่นะคะ เสียงอาจจะเปลี่ยน แย่หูดังหลายนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ FC แม่ๆ ทุกคนนะคะ แม่ๆ FC แม่ๆ ทุกคนที่โอนเงินร่วมสมทบทุนนะคะ พี่น้องขา ทำโรงทานในวันพรุ่งนี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีเรื่องหยังมาเว้าดอกค่ะพี่น้อง เรื่อง พี่น้องอาจจะได้เห็นไลฟ์สดของแม่แพรแล้วก็นิลุยไปเบิดแล้วนะคะ บอกว่าปล่อยผ่านไปเลยนะคะ ผู้ใดที่ฮักแสงทองฟินแลนด์ปล่อยผ่านไปเลย แต่สำหรับข่อย ข่อยปล่อยผ่านมาแล้ว นางก็บ่จบนะคะ นางก็ไม่จบนะคะ พวกติ่งทั้งหลายนะคะ พี่น้องคะ ข่อยบ่อยากออกมาเว้า ข่อยบ่อยากออกมาว่า แต่เทื่อนี้ มันเป็นคำที่แบบว่า มันเป็นคำที่ไม่เหมาะสมนะคะ พี่น้องคะ ไปเว้าผู้นั้นผู้นี้ อยากเกาะกระแสดังยังสั่นยังสี่ หิวแสงยังสั่นยังสี่ นะคะ อาจจะรู้ ข่อยฮู้เบิด ฮู้โตเบิดทุกอย่าง ฮู้โตเบิดทุกอย่างว่าผู้ใด เขาแคปมาให้ข่อยเบิ่งเบิดแล้ว ข่อยก็ส่งให้นิลุยแล้วด้วย พี่น้องอาจจะเห็น เมื่อวานนี้ก็ไปคอมเมนต์อยู่ในไลฟ์สดนิลุยนะคะ ตอนนี้กำลังจะแต่งหน้าไปวัดเนี่ย แต่ก่อนแต่งหน้าไปวัดนี่ขอด่าก่อน ขอจัดหนักๆ ให้มันก่อนนะคะ พวกไม่มีสมองนะคะ คอยแว้งกัดแต่คนอื่นนะคะ ข่าวๆ ที่บอกว่าสิไปอันเชิญรับเชิญอันแม่ซีมา แต่แม่ซีลาวบ่มานะคะ แต่มันอยากไปก็เป็นเรื่องของแกนะคะ แต่พี่น้องลาวบ่อยากไปนะคะ แต่ผลสุดท้ายก็มาพูดให้เพื่อนสาวฉันนะคะ มาบอกให้นิลุย ได้บอกให้นิลุย บอกแบบว่าให้นิลุย เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง ข่อยรับบ่ได้กับคำคำนี้ คนเป็นหยังคือมันมีเยอะ มีเยอะมาก ที่คนเขาเจ้าแคปมาให้หนูเบิ่ง มีเยอะมาก ทุกคนอาจจะรู้ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาไปเลยนะคะพี่น้องคะ คนผู้นี้ แต่นิลุยก็พูดไปแล้วแหละ บอกให้โตนาง บ่มีปัญหาอีหยัง แต่ขอร้องอย่าลามถึงพ่อแม่นะคะ ลามถึงพ่อแม่นิลุยเอาแน่นอนนะคะ อันนี้บ่ได้อยากมาเว้าหยัง ขอมาปกป้องแทนหมู่ข่อยนะคะพี่น้อง คิดได้แนวใด เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ขอแคปไปเบิด เดี๋ยวจะให้ดูไปเลย สันดานคนเนาะพี่น้อง สันดานคนมาสาปแช่งผู้นั้นผู้นี้ตาย เดี๋ยวอีกบ่โดนมันก็สิเข้าโตเจ้าของนะคะ ขอโทษนะคะ คำที่คุณสาปแช่งให้หมู่ฉันตายนั่น ให้มันย้อนกลับไปหาคุณนะคะ ถ้าอยากตายนั่น ถ้าอยากกินหยังก็บอกเด้อ สิเอาไปไว้ให้ซานลาว บ่ไว้ให้ซานลาวก็สิ โอ๊ย บ่ต้องกินดอก เสียดายของ คนประเภทนี้นะ อยากด่าหยังก็ด่าโลด ในยูทูบนี่ นั่นจะเอาไปลงยูทูบนะพี่น้องขา เดี๋ยวจะเอาไปลงยูทูบนะ เดี๋ยวจะให้ดู คนประเภทนี้น่ะ สุดๆ แล้วข้อยก็สุดคือกันนะ บอกไว้ก่อน เยอะมาก ไหนล่ะ เดี๋ยวให้ดูเลย ให้เบิ่งเลย คนนี้แหละ นะ คนนี้แหละ โชว์ไปเลยจ้า ก็โชว์ไปเลยจ้า โชว์ไปเลยจ้า ไม่กลัวค่ะ แน่จริงอย่าเห่าแต่อยู่ในเฟซบุ๊ก แน่จริงอย่าเห่าอยู่แต่อยู่ในเฟซบุ๊กนะ อย่าเห่าแต่อยู่ในเฟซบุ๊ก ฉันโชว์ไปเลยจ้ะ นี่ โชว์พี่น้องเบิ่งเลย แน่จริงอย่า คนจริงนะเขาไม่พูดหรอกค่ะ เขาบอกว่าอะไรแต่ปากนะ คักเนาะกระเทยเฒ่า มันคือบ่ตายแต่ตอนพุ้นเนาะ หือ อีผีบ่อยาก เพื่อว่า จ้า เดี๋ยวก็ย้อนเข้าตัวตัวเองล่ะค่ะ ผู้ใดเว้าจังใดก็เว้าจั่งซั้นล่ะค่ะ หลักฐานมีทนโท่นะคะ ไม่อยากจะพูด โง่มาก โง่ เขาสิถือว่าเป็นคนที่ขี้อิจฉา ถ้าฝั่งของคุณทำตัวดีๆ ถ้าฝั่งของคุณทำตัวดีๆ ถ้าฝั่งของคุณไม่มีประวัติอะไรที่เสียหาย เป็นหยังยายซีลาวสิบ่อยากไปเล่น ให้คิดเอา ให้คิดเอา หัวสมอง หัวสมอง อย่าคอยที่จะพูดแต่ กัดแต่อยู่ในเฟซบุ๊ก กัดแต่อยู่ในเฟซบุ๊ก เวรกรรมค่ะ ตกอยู่ที่เวรกรรมค่ะ
เปิดค่ะ เปิด
นะคะ นี่คนหนึ่ง
กี่โมงคะ โอเค
เกลียด
จงเลยจะสอน
ด่าคน เขามาสาปแช่งอียุ้ยตาย สาปแช่งเจ้าของบ่ค่าตาย หนูค่ะ เดี๋ยวก็ตายเองนะคะ เปล่าตายเด้อ ตายก็อย่าไว้โดน ไว้มื้อเดียว หรือเจ้าสิเอาไว้หลายๆ มื้อก็ได้ดอก เพราะถ้าเจ้ามีเงินจะรวยนะฮะ ไม่ต้องเสนอหน้ามาพูดให้คนอื่นนินทา พูดคนอื่น อ่ะ บอกตรงๆ เลย อย่าเก่งแค่เห่า นัดเจอกันหน่อยไหม นัดเจอกันหน่อยไหมคะ จะเอาแบบจุกๆ ไปเลย นัดเจอกันหน่อยไหม บอกที่อยู่เจ้ามานำแหน่เด้อ เดี๋ยวข้อยไปหาก็ได้ เจ้าอยู่จังหวัดใด คนคนนี้นี่ เด้อ ข้อยจะไปเลย ไปหาเจ้าเลย คนประเภทนี้เก่งได้แต่เห่า มันต้องเจอของจริง เดี๋ยวจะจริงให้ดู เดี๋ยวตบปาก เสียวเลือดกกปากเลย คนประเภทนี้ บ่อยากเว้ามากไปกว่านี้นะ จบนะ ถ้าไม่จบนะ ทักแชทมา ทักแชทมาเฟซบุ๊กข้อย แล้วบอกมาจะเคลียร์กันตรงไหน เพื่อนฉันไม่เคลียร์แต่ฉันจะเคลียร์เอง คนที่ฉันฮักฉันก็ปกป้อง อันใดถืกอันใดผิดฉันก็ปกป้อง ให้คุณคิดเอา ฉันบ่ได้โง่คือคุณ พอสิได้ไปเข้าข้างคนขี้อิจฉา จำไว้ ฝากไว้ให้คิด อยากเจอทักมาเลยค่ะ ส่งที่อยู่มาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปเอง ไม่กลัวค่ะ เก่งไม่เก่งไม่กลัวค่ะ กลัวแต่เก่งอยู่ในโซเชียลนะ บ่อยากว่าอะไร จบ จบแค่คลิปนี้ ถ้าไม่จบ ทักมาเลย เจอได้เจอค่ะ โอเค ฝากไว้ให้คิด โอเคไปเลยนะพี่น้อง สิบ่อยากสูนหลายกว่านี้ เพราะว่าจะเข้าไปวัด ไปหยาดน้ำให้อีคนกำลังสิตาย อีนี่ล่ะที่ข้อยโชว์ให้เบิ่ง หลักฐานข้อยมีหมด โอเคค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวไปใส่เสื้อผ้า เดี๋ยวไปวัดต่อ บ่มีหยังหลาย ขอปกป้องคนที่ฉันรัก ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กับทีมงานแสงทองฟินแลนด์และพวกเราน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ